สวัสดีครับเพื่อนครับ มโหนกนักเล่าข่าวครับ ที่ผม จะเล่า ย้อนหลังพิธีเปิด กีฬาโอลิมปิกนะฮะ เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมานะ พิธีเปิดมหกรรมกีฬาโอลิมปิก เกมนะที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสก็มี เสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายมหาศาลนะ ทางโฆษกนะ โฆษกของ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2024 นายอานนท์นะ นะครับ ก็ ออกมากล่าวว่านะครับ เจ้าภาพ ไม่ได้มีเจตนาจะแสดงการลบหลู่หรือเหยียดหยาม ไม่เคารพศาสนาใดศาสนาหนึ่งผ่านการแสดงนะฮะ ไม่ว่า จะไม่พอใจอะไรก็ตามพวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะ กีฬาโอลิมปิกนะครั้งนี้ฮะเพื่อนมีคนเข้าร่วม 10,000 กว่าคนนะนักกีฬานะ 10,500 คนนะฮะทั้งหมดมี 206 ประเทศทั่วโลกนะฮะโอลิมปิกครั้งนี้นะฮะที่กรุงปารีส ก็มีการแสดงหลายชุดนะมีการแสดง เขา เปิดพิธี การเปิดพิธีโอลิมปิกเนี่ยนอกสนามเลยเพื่อน นอกสนาม ก็ล่องเรือมีการล่องเรือลงแม่น้ำนู่นนี่นั่นนะมีการแสดงหลายอย่างมีหลายชุดนะชุดที่ถูกวิจารณ์มากนี่ก็คือชุดของ เกี่ยวกับเสรีภาพพรบภาพ นู่นนี่นั่นนะของประเทศฝรั่งเศสว่าเขามีการปฏิวัติ เกิดขึ้นมาแล้วก็มีการแสดงหลายอย่างหลายชุดนะฮะ ที่ผมจะเล่าชุดที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเนี่ย เสียงไม่พอใจเลยนะของกลุ่มที่ว่า สุดโต่งอ่ะ กลุ่มพวกอีลิทนะฮะ ก็มาออกมาวิจารณ์มาดิ้นพาดบอกว่ามันมีฉากหนึ่งนะในการ เปิด แข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคือฉากที่พระนางมารี ออนโตเนตเนี่ยนะ ยืนถือหัวตัวเอง นะครับพระนางมารีออนโตเนตเนี่ย เป็นเมียของกษัตริย์หลุยส์ที่16นะฮะ ฉากในการโชว์ชุดหนึ่งนะ เขาใช้ ชื่อว่าเสรีภาพ นำทางประชาชนนะ ชุดนี้นะก็มีตัวละครคือนางพระนางมารีอองโตเนตเนี่ยยืนถือหัวตัวเอง เพราะว่าเขาโดนประหารชีวิตนะโดนตัดคอด้วยกิโยตินนะโดนตัดคอนะ ชุดนี้ก็ เป็นการแสดงถึง การปฏิวัติในอดีตนะฮะปฏิวัติฝรั่งเศสที่เขาเรียกกันนะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแต่ผมดูภาพรวมมันก็ไม่มีอะไรมากมายนะมันเพียงแต่ว่านำเสนอประวัติศาสตร์ประเทศเขาอะว่ากว่าจะมาเป็นสาธารณรัฐฝรั่งเศสในทุกวันเนี่ย มันผ่านอะไรมามั่งปฏิวัติยังไงเพราะอะไรนู่นนี่นั่นนะมันก็เป็นเรื่องของประเทศเขานะฮะอย่าไปวิจารณ์เขา ไม่ชอบก็ หุบปากซะไม่ต้องไปดูให้นะวิจารณ์แล้วก็โยงใยนู่นนี่นั่นมาถึงการเมืองมาถึงนู่นนี่นั่น คือไอ้บ้านเรามันก็แปลกไอ้พวกเขียนคีย์บอร์ดอ่ะ พวกเขาเรียกนักรบจิ้มแป้นอ่ะวันวันด่าแล้วปิดเครื่องนอนเนี่ย ก็วิพากษ์วิจารณ์เขาหาว่าเขาเอาการเมือง มาเล่นกีฬาบ้าบอคอแตกมันไม่เกี่ยวฮะว่าอย่างที่ผมเล่าคลิปก่อนเนี่ยประเทศฝรั่งเศสกับ กีฬาโอลิมปิกเนี่ยมันเหมือนคู่รักกัน นะฮะมันจะขาดอะไรไปไม่ได้เพราะว่า คนฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนรื้อฟื้นกีฬาโอลิมปิกขึ้นมาเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เป็นประเทศกรีกโบราณนะประเทศกรีกเขามีกีฬาโอลิมปิกโบราณนะแล้วคนฝรั่งเศสเนี่ยก็เอามารื้อฟื้นใหม่ขึ้นมากว่าจะรื้อฟื้นได้กว่าจะเป็นโอลิมปิกได้นี่ใช้เวลานานมากที่ผมเล่าไปนะเพื่อน เขาก็เลยมีความผูกพันกับกีฬาโอลิมปิกมากนะฮะ โชว์ชุดนี้ ก็ที่ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเป็นการ เสรีภาพนำทางสู่ประชาชนเนี่ยผมจะเล่าให้เพื่อนฟังนะ เล่าแล้วก็ ฟังแล้วก็เป็นความรู้ฮะประวัติศาสตร์นี่ผมว่าน่าศึกษานะ ทุกประเทศมีประวัติศาสตร์หมดแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศใครประเทศเขาอย่าไปยุ่งเขาเขาก็แสดงเรื่องของเขาอย่าเอามาโยงใยโยงนู่นโยงนี่มาอะไรก็ไม่รู้ผมดูแล้วปวดตับอาจจะเล่าให้ฟัง พระนางมารีอองโตเนตเนี่ยถูกประหารชีวิต ด้วยการตัดคอตัดศีรษะด้วยกิโยตินนะ คือไปนอนแล้วกิโยมันหล่นลงมาสับคอนะน่าจะเคยเห็นนะกิโยตินนะ เขาโดนประหารในวันที่16ตุลาคม 1793 ก็หมายถึงพ.ศ. 2336 ครับในช่วงปฏิวัติฝรั่งเศสครับ พระนางเป็นพระมเหสีของพระเจ้าหลุยที่16ครับแห่งฝรั่งเศสครับพระเจ้าหลุยก็ถูกประหารชีวิตเช่นกัน เมื่อวันที่21มกราคมคริสตศักราช1793ฮะ สาเหตุที่พระนาง มารีอองโตเนตได้โดนประหารชีวิตเนี่ย มักจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การบ้านการเมืองและสังคมในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส สมัยนั้นทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่ามันเกิดความไม่พอใจ ในเรื่องการปกครองในเรื่องสังคมเศรษฐกิจในสมัยนั้นของฝรั่งเศสเนี่ยเพราะว่าพระนางเนี่ย ทำตัว ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะฮะข้อหาเขานะใช้ชีวิตหรูหรา ในขณะที่ประชาชนเนี่ยไม่มีจะกินประชาชนมีจะแดกมาเนี่ย ขนมปังนี่ยังไม่มีจะกินอ่ะ มันขัดสนขนาดนั้นนะสมัยนั้นนะฮะ แล้วพระนางก็ใช้ชีวิตอย่าง ฟู่ฟ้าฟุ่มเฟือยหรูหราโอ้โหเพชรนินจินดาเต็มตัวเนี่ยกินหรูอยู่สบายอ่ะฮะในขณะที่ประชาชนชาวฝรั่งเศสเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ นู่นนี่นั่นฮะ มันก็เกิดการ ต่อต้านเกิดขึ้นนะเพราะว่า ทาง พระนางเนี่ย ก็ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงนะครับปฏิเสธการปฏิรูปนะเนี่ย ไม่สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงการเมืองการปฏิรูปใดๆทั้งสิ้น เขาเสนออะไรมากูก็ไม่สนไม่หือไม่หาไม่ว่าอะไรวันๆก็กินหรูอยู่สบายนะ แล้วก็สมคบคิดอันนี้ข้อหานางนะก่อนเดินประหารเนี่ย สมคบคิดกับชนต่างชาตินะครับ ขาดความไม่ไว้วางใจจากประชาชนว่าพระนางมารีนี่ก็ เป็นคนออสเตรเลียเพื่อนไม่ใช่คนฝรั่งเศส เป็นชาวออสเตรเลียครับ มันเป็นประเทศที่ว่ามีข้อขัดแย้งกับฝรั่งเศสมาช้านานนะออสเตรเลียนะทำให้ประชาชนบางส่วนเนี่ยก็ไม่พอใจพระนางนะครับ เพราะว่าคิดว่านางเอ้ยเป็นคนออสเตรเลียนี่ว่า ถึงว่าดิมึงไม่สนใจประชาชนเลยมันก็แค่เป็นเมียกษัตริย์หลุยนะ ก็ไม่สนใจประชาชนไม่เห็นหัวเนี่ย แล้วต่อมานี่ก็ มีการกล่าวหาว่าไปร่วมมือกับศัตรูของฝรั่งเศสนะ ติดต่อกับต่างประเทศนะ เพื่อจะมานู่นมานี่มานี่มานั่นนี่นะผมก็ไม่เล่าเยอะหรอกว่ามันเป็นเรื่องของประเทศเขาไม่ได้ประเทศเราฮะ แล้วก็มันต่อมาก็ในปี 1799 เนี่ย พระนาง มารีกับพระเจ้าหลุยส์ที่16เนี่ยก็พยายามจะ หลบหนีลี้ภัยออกนอกประเทศนะ ฮะ บังเอิญเขาจับได้ฝ่ายปฏิวัติจับได้ฮะก็เลยจับมาขังเหมือนเดิมที่เดิม ก็คือมันวุ่นวายอ่ะประเทศวุ่นวายก็จะหนีแล้วหอบสมบัติหนีนะฮะ เขาก็จับมาได้ แล้วก็ขึ้นศาลเขาเรียกศาลประชาชนนะ ความรุนแรงตอนนั้นรุนแรงมากมีการปล้นคุกมีการเผาโอ้เยอะแยะไปหมดนะผมขี้เกียจเล่าเอาไงว่าวุ่นวายอ่ะ ในเรื่องสงครามอ่ะ ล้มล้างราชบัลลังก์ปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ย มันก็เลยเกิดการนองเลือดขึ้นนะครับ แล้วก็ล้มล้างระบบกษัตริย์ของฝรั่งเศสสถาปนาระบบสาธารณรัฐขึ้นมานะครับ แล้วก็ประหารชีวิตพระนางมารีอองโตเนต เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จะให้ประชาชนเห็นว่าเห็นไหมล่ะคณะปฏิวัติทำสำเร็จแล้วค่ะเพราะว่าพระนางเนี่ย เหมือนถ้าเปรียบเสมือนเมืองจีนขออนุญาตเอ่ยนามเหมือนเปรียบเสมือนสูสีไทเฮาอ่ะสมัยก่อนอ่ะ คือนางจะคุมอำนาจหมด ยิ่งกว่าพระเจ้าหลุยที่16อีกนางจะใหญ่มากว่างั้นเถอะประมาณนั้นเขาก็เลยต้องประหารนางก่อนเพื่อจะให้รู้ว่าเฮ้ยปฏิวัติสำเร็จแล้วต่อมาพอนางตายปุ๊บก็ประหารพระเจ้าหลุยต่อมานะฮะ ข้อหาของนาง ที่ศาลประชาชนตัดสินนะเพื่อนนะ จะเล่าให้ฟังคือข้อหากบฏ นะครับข้อหากบฏ เพราะว่านางนี่ได้ต่อต้านรัฐบาลและประชาชนฝรั่งเศส รวมทั้งสมรู้ร่วมคิดกับ ต่างประเทศพฤติกรรมไม่เหมาะสมในฐานะเป็นเมียของกษัตริย์กับมีนิสัยจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยมีความสัมพันธ์กับชายอื่นด้วยเอาง่ายมีกิ๊กไงมีกิ๊กเยอะ นอกจากพระสวามีก็ยังมีผู้ชายมากหน้าหลายตาอะไรประมาณนี้อันนี้ข้อกล่าวหานะ ก็เลยถูกตัดสินว่าผิดจริง และถูกประหารชีวิตโดยกิโยตินในที่สุดก็จบเรื่อง ราชวงศ์ฝรั่งเศสก็โดนประหารชีวิตหมดก็ เรื่องของเขานะไม่เรื่องผมก็จบไปก็เป็นการปฏิวัติฝรั่งเศสที่เพื่อนเคยรู้นะ ก็เล่าให้ฟังว่ามันประวัติศาสตร์ทุกประเทศนะมันก็มีประวัติศาสตร์หมดที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา มีหมดนะเพราะฉะนั้นประวัติศาสตร์มีไว้ให้ศึกษาฮะ ไม่ใช่มีไว้ให้ทะเลาะกันให้เถียงกันว่าของประเทศมึงดีของประเทศกูไม่ดี โอเคครับขอบคุณมากก็อ่ะโอเคครับฝนตกแล้วออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมสวัสดีครับมโนครับ